โอ้โห เสียงมันแบบว่านุ่มละมุนจริงๆเลยครับ คีย์บอร์ดตัวใหม่ของพง ตัวนี้ NuPhy Kick ครับ ก็อาจจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยดูเป็นเกมยุค แปด บิตเหลือเกิน ใช่ครับ ตัวนี้เขาดีไซน์มาจากระบบแบบว่ายุค แปด บิตเลย คือถ้าเรามาดูดีไซน์จริงๆเนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ยตัวฟอนต์ตรงเนี้ยมันก็ดูค่อนข้าง แปด บิตไหมตรงนี้เขียนว่า Kick เจ็ดสิบห้า Low Profile ครับ ด้านนี้นี่เห็นไหมก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบพิกเซลพิกเซลเป็นแบบ แปด บิตหน่อยเนาะ สีก็ใช้เป็นสีโทนแบบ Color Code ที่เป็นยุค แปด บิตเหมือนกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยดีไซน์ก็ยังเป็น แปด บิต เพราะว่าตัวพลาสติกที่ใช้เนี่ยเป็นพลาสติกใสๆเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพลิกไปดูด้านหลังเนี่ย โอ้โห ชัดเจน เพื่อนๆเนี่ยเห็นเลย อันนี้นึกถึงเกมสมัยก่อนได้ดีมากนะ โอ้โห มาริโอ อะไรเนี่ย นี่มีตัวนี้ด้วยนะ บอลในปิกาจูเนี่ยนะ อันนี้เพื่อนๆนึกออกอยู่ละ ความคิดความฝันวัยเด็ก เกมในวัยเด็กที่ตัวเองชอบมาเต็มนะครับ ตัวนี้ถ้าใครชอบดีไซน์อะไรที่เป็น แปด บิตเนี่ยก็น่าจะ happy แต่ว่ามันไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์ไง รายละเอียดที่เขาใส่มาเนี่ยมันดีมากครับ คีย์บอร์ดตัวนี้มันมีให้เลือกทั้ง low profile แล้วก็ standard profile คืออาจทุกคนอาจจะเรียก high profile เรียก standard profile ก็ก็ไม่ผิด แต่เอาเป็นว่ามันจะมีสองไซส์ให้เลือกครับ ซึ่งมันหาน้อยมากในตลาดเนี่ยว่าคีย์บอร์ดหนึ่งดีไซน์จะมีทั้งสองรูปแบบครับ ซึ่งตัวเนี้ย เป็นหนึ่งตัวที่ดีไซน์เด่นมากๆ แล้วก็ทำมาให้คนที่ชอบทั้ง low profile แล้วก็ high profile ใช้ได้ทั้งคู่ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อ low profile มาแล้วอะแต่เราตัดสินใจผิด เราอยากจะไปเล่นเป็น high profile ทำได้ครับ แต่ว่าต้องซื้อตัวนี้ ซื้อตัว body ตรงนี้ข้างๆเพิ่มเนาะ มันจะมี body อะซื้อมาเปลี่ยนได้ครับ แล้วมันก็จะใช้เป็น high profile ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> มันไม่ได้มีแค่นี้ไง จริงๆ knob ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะ เพื่อนๆเห็นเนาะว่ามันจะมี knob หมุนๆได้นะ อ่ะ ขึ้นมาหมุนให้ดูชัดๆดีกว่า นี่มันจะมี knob ตรงนี้ feeling ดีมาก ประโยชน์เยอะด้วยนะ มันจะหมุนแล้วเป็นขั้นๆนะ เนี่ยหนึ่งกึกหนึ่งกึก อันนี้ แล้วพอมันเป็นแง่งอย่างเงี้ย มันทำให้เราเนี่ยหมุนง่ายเนาะ อ่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่พงชอบมาก แล้ว knob ตรงเนี้ยมีประโยชน์อะไร มีสองอย่างครับ เวลาเราหมุนเนี่ย default เขาจะเซตไว้เป็น volume up volume down เนาะ แล้วแต่ว่าเราจะหมุนทวนเข็มหรือหมุนตามเข็ม แล้วก็เวลากดลงไปก็จะเป็นปุ่ม mute นะครับ อันนี้ดีมาก คือพงรู้สึกว่าพงไม่ต้องไปปรับ interface หรือไม่ต้องไปแบบปรับลำโพงนึกออกไหม ปรับตรงนี้เอาได้เลย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะในการที่เราจะแบบว่า ทำงานหรือว่าจะแบบดู YouTube ฟังเพลงอะไรเงี้ย หมุนที่ knob ตัวเนี้ยตัวเดียวอยู่แล้ว แล้วสำหรับเพื่อนๆที่กำลังห่วงว่า Keycap เนี่ยจะมีภาษาไทยไหม ถ้าเกิดว่าสั่งกับตัวเพจ NuPhy Thailand จะมี Keycap ที่เป็นภาษาไทยมาให้แบบนี้เลยนะ แล้วทีนี้เรามาดูรายละเอียดตัวเครื่องตรงจุดอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ โอเค อย่างแรกนะ ตรงนี้พงอยากพามาดูครับ นี่มีสวิตช์ใช้กับ Mac ใช้กับ Windows ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเวลาใช้กับ Mac ใช้กับ Windows เนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็จะมี keycap สำรองมาให้เปลี่ยนเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น Command นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Windows มันก็จะเป็น Alternate เขาจะมี keycap มาให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนาะ ก็เลือกได้ว่าจะเป็นปิดเครื่องใช้สายหรือว่าใช้เป็น Bluetooth นะครับ อ่า ใช้ได้เยอะเลยนะ แล้วก็อ่าถ้าเกิดเทิบมาตรงนี้นี่ Dongle สองจุดสี่ กิกนะครับ อันนี้สามารถที่จะดึงออกมาได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาดูแบบนี้ นี่มันจะดึงออกมางี้ได้ เป็นที่เก็บไปในตัวนะครับ นี่ แล้วก็ดันเก็บเข้าไป หล่นไหม อืม ไม่หล่น ถือว่าสอบผ่านนะ แล้วก็ถ้ามาดูต่อถัดจากตัว Dongle สองจุดสี่ กิก ก็จะมีตรงนี้ครับ พอร์ต ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จนะ แล้วก็นี่ด้านข้างเนี่ยจะมี bumper สีเขียวๆ เก็บรายละเอียด มีทุกมุมเลยนะครับ เนี่ยมีทุกมุมเลย เห็นไหม อันนี้ก็มีนะ นี่ แล้วตรงนี้ อืม เขาก็ยังมีการเล่นคำว่า แปด bit Odyssey อยู่ เห็นไหม คือดีไซน์เก๋มากๆ แต่ว่าเรื่องไฟ อาร์ จี บี มันก็จะขาดไปไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องก่อน จึ๊บ เนาะ อ่ะ เปิดละ ทีนี้เดี๋ยวพงสลับเป็น บลูทูธ ตัวที่ผมไม่ได้ pair ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นน่ะ ตรงนี้จะเป็นไฟสถานะเนาะ ตรงนี้จะดูได้ทุกอย่างนะครับ แบตเตอรี่เป็นยังไงเนาะ สถานะว่าเชื่อมต่อแบบบลูทูธหรือใช้สายอะไรเงี้ย ดูตรงนี้ได้หมดเลย รวมถึงแบตเตอรี่มากน้อยแค่ไหน ดูจากตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เขียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แปลว่ามันเป็นแบบ low profile ที่เป็นคีย์บอร์ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อ ทีนี้มาดูตัวไฟดีกว่าว่าสว่างแค่ไหน อ่า นี่พงเรียกไฟขึ้นมา เอาสว่างสุด อันนี้คือไฟที่สว่างที่สุดละ อันนี้แบบสู้กับแสงในสตูดิโอเลย เพื่อนๆยังจะเห็นแสงที่มันชัดอยู่ครับ อันนี้พงเปิดแสงสีส้มเนาะ อ่ะ อันนี้พงเปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้ นี่ เปลี่ยนตัวแบบตัวเอฟเฟกต์อะเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสี นี่ มากดปุ่มนี้ อือหือ เฉดละเอียดมากเลยอะนี่กดตั้งนานละ มันยังเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยๆอยู่เลย เออ ดีจังเลยอะ ผมว่าเพื่อนๆเห็นสีครบอะ เห็นครบทุกสีอะ เนี่ยดูดิ กดตั้งนานยังไม่วนกลับไปสีส้มเลย อ่ะ ใกล้แล้วแหละ ใกล้ละ อ่า เฮ้ย อันนี้สีรุ้งสวยดี อ่า นี่กลับมาละ แล้วก็ลดแสงกลับไป นี่ แต่ว่าจุดหนึ่งเนาะที่เราจะเห็นคือตัว keycap เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบชายถูก็คือแสงจะไม่ได้ลอดออกมาจากพวกตัวอักษรอะไรพวกเนี้ยครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งว่าโอเค อยากจะอธิบายว่าหน้าตาทั้งหมดเนี้ยก็จะมีจุดนี้จุดเดียวที่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะต้องแบบว่ารู้ไว้นะ เพราะว่าบางคนชอบแบบให้แสงมันทะลุตัว keycap ออกมาไง แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ทะลุนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยเขามีสวิตช์ให้เลือกหลายแบบครับ แต่ว่าเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนเมื่อกี้นะ มันจะเป็นสวิตช์ที่เรียกว่า brush นะครับ คือมันจะเป็นสวิตช์ที่แบบว่านุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอะนะ แต่ว่า feel การเด้งเนี่ยไม่ได้ช้านะครับ พงก็ก็คงจะบอกแบบนี้ว่าโอเค เมื่อก่อนเนี่ยพงจะชอบเป็นแบบเนี่ย เป็นเสียงประมาณนี้เนาะคือพงอยากจะให้มันแบบว่ามีเสียงสักหน่อยหนึ่งแล้วมันก็เป็นแบบมี step ในการกดในการแบบคลิกๆนิดนึงนะแต่ไม่ใช่ clicky นะครับแต่ว่าคราวนี้พงอยากได้คีย์บอร์ดแบบนุ่มๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แบบคีย์บอร์ดของ Mac แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ feeling ประมาณนั้นแต่แต่เราเบื่อดีไซน์ของ Mac และอยากได้ดีไซน์ที่มันแบบโอ้โหมีอะไรมากขึ้นนะครับรวมถึงมี knob ซึ่งของ Mac เนี่ยทำไม่ได้เนาะของ Apple เนี่ยไม่มีอันเนี้ยมีแล้วก็เวลามีเนี่ยชีวิตแบบสะดวกสบายมากนะครับนอกจากนี้พวกปุ่มพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไป custom ได้นะว่าอยากให้ตรงเนี้ยทำงานเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับหรืออยากให้แบบการกดปุ่มอันไหนเนี่ยมันทำงาน combo เป็นแบบไหนเผื่อเอาไปเล่นเกมอะไรเงี้ยครับสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บเขาเนาะแล้วก็สามารถเข้าไปจัดการตรงนี้ได้แต่ทีนี้เมื่อกี้พอพงพูดถึงตัว Switch ไปใช่ไหมจริงๆแล้ว Switch เนี่ยเขามีให้เลือกหลายๆอย่างนะครับมี Silver ด้วยมีตัว Brush ด้วยซึ่งพงเลือกเป็นตัว Brush ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่พงอยากให้รู้จริงๆเนี่ยคือ Switch เนี่ยเขาเปลี่ยนครับคือถ้าเกิดว่าเป็น NuPhy ที่เป็น Low Profile อ่ะนะคืออ่ะอย่างตัวเนี้ย แอล วี สอง นะครับตัว Switch แอล วี สอง เนี่ยมันเป็นเอ่อ Gateron เนาะแต่ว่าคราวเนี้ยเขาไม่ได้ใช้ Gateron ละเขาเปลี่ยนเป็นชื่อว่าชื่อว่า Nano Switch นี่ในกล่องเขาแถม Keycap Puller กับ Switch Puller มาเดี๋ยวพงเอาให้ดูครับว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงอ่ะขอปิดก่อนแล้วกันนะนี่เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามันจะเป็นยังไง Keycap สลับกันได้ไหม Switch สลับกันได้ไหมนะครับอ่ะเราเริ่มจากอันนี้ก่อนอืมแกะเสร็จแล้วครับทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยนะอ่าผมอยากให้ดูอ่ะให้ดูแบบนี้ชัดๆนะครับคือตรงเนี้ยเราจะเห็นเลยนะว่าเนี่ยบริเวณที่มันเป็นช่องว่างเนี่ยของ Nano Switch อยู่ด้านนี้นะแล้วก็ของ Gateron ที่เป็นตัวเก่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัว pin มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะตัว pin ของ Brush เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ของตัวนี่ Gateron อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น Switch เนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้นะถ้าเกิดเรากดลงไปเนี่ยเนี่ย pin ตรงนี้หักเนี่ยพังเลยนะสวิตช์พังเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะสลับสวิตช์กันสองตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องไปซื้อสวิตช์แบบว่าให้ตรงรุ่นนะครับถึงจะใช้ด้วยกันได้นะอ่ะทีนี้เราลองประกอบกลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราลองใส่ตัว keycap ดูว่า keycap มันสลับกันได้ไหมอ่าเดี๋ยวใส่ดีๆก่อนเดี๋ยวใส่สลับแล้วเป็นเรื่องขึ้นมาโอเคอ่ะทีนี้ถ้าเกิดพงเอา keycap มาใส่เออใส่ได้ใส่ได้ โอ้แต่ว่าพอเอา keycap ซื้อ อ๋อ feeling ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เนาะแปลว่า keycap ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยก็คุณภาพดีอยู่ครับ เวลากดเนี่ย feeling ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย นี่ทีนี้เรามาดูใต้เครื่องกันดีกว่า ใต้เครื่องอันนี้เราจะเห็น feet เนี่ยเป็นยางอยู่ สี่ อันเนาะแล้วก็ตัว body ทั้งหมดเนี่ยเป็นพลาสติก แต่ว่าจริงๆ ด้านในเนี่ยเขาทำเป็นแบบของดีเลย เพราะว่าเวลากดลงไปเนี่ยเราแทบจะไม่ได้รู้สึกเลยนะว่ามันมีแรงสะท้านขึ้นมานะครับ คือ stable ดีเนาะแล้วก็ feel เนี่ยนุ่มนิ่มดีเหลือเกินนะ แต่ว่า response เนี่ยยังดีนะ มันไม่ได้ย้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเทียบกับพวกคีย์บอร์ดที่เป็น rubber ที่เป็นยางอ่ะ อันเนี้ยดีกว่าเยอะแน่นอน แค่แบบ feeling มันจะนุ่มนิ่มคล้ายๆกันนะ คือถ้าเกิดว่าใครชอบ feeling นุ่มนิ่มเนี่ย ตัว brush switch เนี่ย อันเนี้ยถือว่าแบบสวยบนโต๊ะคอมของใครหลายๆคนครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราปรับขึ้นมาได้เนาะเป็นขาเนาะเพื่อจะปรับตัว angle อ่ะให้มันสูงขึ้นนะครับ ให้มันเชิดขึ้น แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปรับเนี่ยเราวางตรงๆแบบนี้นะครับ ถ้าเทียบกับตัว Air เนี่ยองศามันจะเชิดกว่าอยู่แล้วนะ อันเนี้ยเชิดกว่าชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก็ได้ เนี่ยเพื่อนๆเห็นเลยว่าองศาเนี่ยมันเชิดกว่าตัว Air ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ให้ดูเป็นรายละเอียดนะว่าอ่ะถ้าใช้ตัวเนี้ยเป็นคนที่ใช้ Air แล้วแบบว่าปรับองศาขึ้นมาด้วยขานะ ตัวเนี้ยอาจจะไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ ก็ก็ใช้โอเคละ แต่ถ้าอยากปรับ อืม ก็ปรับได้แหละ แต่ผมว่ามันอาจจะสูงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าใช้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ปรับนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีลูกเล่นอีกนะ นี่ตรงสีแดงๆนี่ อ่า เพื่อนๆเห็นใช่ไหมตรงสีแดงๆ นี่มันถอดได้ มันถอดได้จริง แล้วก็เนี่ย ถ้าเกิดว่าเปิดเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีเนี่ยสกรูซ่อนอยู่สองเม็ดนะครับ แต่ว่าไอ้สกรูเนี้ยไม่เท่าไหร่ จริงๆแล้วมันคือไอ้ตรงสามล็อกนี้มากกว่านะ คือไอ้ตัวเนี้ยนะ จริงๆแล้วมันก็เป็นซิลิโคนเป็นยางดึงๆอ่ะ มันดูเหมือนจะไม่ได้มีประโยชน์ในการถอดใช่ไหม แต่ว่าเขาเนี่ยมีอุปกรณ์เสริม ซึ่งถ้าเกิดว่าเอามาใส่ตรงเนี้ยนะ แล้ววางมันจะเป็นแท่นให้วางตัวโทรศัพท์มือถือเข้าไป หรือแท็บเล็ตก็ได้เนาะ มันก็จะกลายเป็นคีย์บอร์ดที่เอาไว้พิมพ์กับแท็บเล็ต iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือได้แบบมีที่วางอ่ะ ไม่ต้องหาที่อะไรมาวางคั่นเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นแหละ แต่ว่าเหมือนมันจะต้องซื้อแยกนะ เพราะว่าในกล่องเนี่ยมันไม่ได้มีมาให้นะครับ เขาก็มีแบบลูกเล่นแบบนี้มาให้ หรือถ้าใครจะทำ ทรี ดี Print มาเป็นฟีเจอร์อะไรเนี่ย ก็ทำได้ครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องแบบว่าหาหาตัวแบบแบบอะเนาะว่าไอ้ตัวเนี้ย dimension เป็นเท่าไหร่ หรือต้องปริ้นอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องแบบหา dimension ตรงนั้นมาเนาะ หาแบบมา เราถึงจะทำ ทรี ดี Print มาใช้กับคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ ซึ่งผมคิดว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยถ้าใครสนใจเนี่ยด้วยความที่มันเป็น low profile อย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องมาคำนึงคือ ถ้าเราต้องการพกไปข้างนอก มันพกได้ แต่มันใหญ่กว่า เนาะมันใหญ่กว่า Air นิดหน่อยเนี่ยถ้าเกิดพงวางอย่างเงี้ยมันจะเหลือ gap ด้านข้างโผล่ออกมานิดนึงเนาะแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยเราวางเงี้ย เนี่ยเราก็จะเห็นมันมี gap อีกนิดนึงใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเราเนี่ยให้ดูอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่า ตัวคลิกเนี่ยมันสูงกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งถ้าต้องการพกคีย์บอร์ดออกไปตัวนี้อาจจะยังไม่ได้แบบสะดวกสบายหรือพกง่ายเท่ากับตัว NuPhy Air เจ็ดสิบห้านะครับก็ผมคิดว่าคีย์บอร์ดตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะพกพาขนาดนั้นแต่ถ้าวางอยู่บนโต๊ะคอมโหทั้งความสวยทั้งฟีเจอร์ผมว่าสุดยอดอะนะก็ถ้าใครสนใจ NuPhy Thailand ลองสั่งดูครับ